เราลืม
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ตื่นมาตอนประมาณ เจ็ดโมงได้ถ้างั้น ตื่นกับคนอื่นด้วยเอ้ย วันนี้ก็ดูนะคะ เมื่อคืนนอนตีสองอุบาทมาก เขากินได้ที่ไหนอะที่นู่นเหรอ ไปค่ะ เราจะออกจากบ้านไปกิน breakfast จริงเหรอ ขนมปังชงกาแฟ
อันคีบอยู่ไหน สองคนก็สองอันพอ ทุกคนขอกินหน่อย
แก้มแต่งหน้าอยู่
น้าสูงไปเหมือนกัน
เอ้าหล่อนถ่ายวิดีโอเหรอ
หนึ่งสองสาม
แชะ หนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะ
หนึ่งสองสาม
กูแลกูแลบลิ้นด้วยนะจะใส่แมส
กูก็
เออ ร้อนอ่ะ
ร้อนมากอีดอก
ไปยัง
บ๊ายบาย
ก็คือเจ้าของห้อง ของยายถูกเจ้าของห้องก็คือเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ ก็คือยายนัทกับยายน้ำนี่สมความเป็นเพื่อนกันที่สุดเพราะว่าชอบเข้าห้องน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ มาถึงก็เข้าห้องน้ำทันทีเลยงงมาก
เขาเรียกว่าจืม
เดี๋ยวเราจะไป เราจะไปห้องเรานะคะว่าห้องเราจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ